ในกระแสพันทิปอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเราไม่เหมาะ
ครับ
เหมือนเขาไม่เหมาะเราไม่เหมาะสมกับ
สมกับรางวัล
ครับ
รางวัล
ใช่ที่ได้รับ
ครับ
แล้วทองคำที่ได้รับอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
ครับผมก็ รู้สึก เข้าใจนะครับรู้สึกเข้าใจว่า คนเรามีสิทธิ์ที่จะคิดต่างครับคนเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกรักหรือไม่รักเลือกชอบหรือไม่ชอบเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ผมคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับเป็นเรื่องที่เล็กมากเลย
เราซีเรียสไหม
ไม่ซีเรียสเลยครับ
อืม
ผมเราไม่ว่าเราจะพูดอะไรหรือทำอะไรเนี่ยแน่นอนแหละครับมันต้องมีคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยเป็นเรื่องธรรมดาอย่าว่าแต่งานใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับแม้กระทั่งคนเราทำงานเล็กๆส่งรายงานครู มันก็ครูอาจจะมีทั้งชอบและไม่ชอบมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ
เรารู้สึกนอยไหมโตโน่เพราะว่าโดนค่อนข้างแรงเหมือนกันแต่ว่าแบบ
หน่อยไหมคะ ในกับ
เอ
กระแสอย่างเงี้ย
คนที่ได้คนอื่นจะได้มากกว่าเราเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยนะครับพี่อันนี้ผมกลับไม่หน่อยเลยครับผมดีใจมากเลยครับพี่ที่ผมได้รางวัลนี้เพราะผมรู้ว่ารางวัลนี้มีเกียรติมาก ผมรู้ว่าคณะกรรมการแต่ละท่าน เป็นคนที่ เป็นคนทรงคุณวุฒินะครับแล้วเราก็เลยรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่เราได้รับมาแต่ว่าแล้วผมก็รู้สึกเข้าใจด้วยครับที่จะมีคนชอบแล้วก็ไม่ชอบเพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาจริงๆครับพี่อย่าว่าแต่เรื่องผมได้รับรางวัลเลยครับตั้งแต่ผมอยู่ในบ้านเดอะสตาร์มามันก็มีทั้งคนที่เข้าใจแล้วก็ไม่เข้าใจ แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้อยู่เสมอนะครับคือว่า เราคิดอะไรอยู่เรากำลังทำอะไรเพื่อใครนะครับการที่เราทำงานตรงนี้หรือการที่เราได้มาเล่นละคร เราก็ไม่ได้เคยคิดครับว่าเราทำละครไปแล้วเนี่ยเราจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัล เราคิดแค่ว่า ผมจะทำยังไงให้ คนที่ให้โอกาสผมมาเขารู้สึกไม่ผิดหวังจะทำยังไงให้คนเขามีความสุขกับคนอย่างผมที่มีเวลาได้เข้ามาแค่ไม่กี่ปีแต่มี ได้มีโอกาสที่ดีๆได้ทำงานให้คนเขามีความสุขผมคิดแค่ตรงนั้นเองครับแล้ววันนี้พอผมได้รางวัลผมก็เลยมีความสุขมากๆครับผม
เราได้เข้าไปอ่านไหมกับกระแสวิจารณ์ต่างๆนานา
ไม่ได้เข้าไปอ่านเลยครับผมไม่ได้เข้าไปอ่านแต่ว่าเราก็รู้ครับเราก็รู้ว่าเป็นธรรมดาอย่าว่าแต่พันทิปเลยครับผมคิดว่ามันก็มีทุกอย่างนะมีทุกเว็บมีทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละครับเพราะว่า มันก็ สำหรับตัวเราแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็น เรื่องใหญ่อะไรนะครับไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติ
แฟนคลับเราว่า
ครับ
คิดไว้แต่แรกไหมคะโตโน่ว่ามันจะเกิด
ไงบ้างคะ
feedback อย่างนี้กลับมา ในตอนรับรางวัลคิดไหมว่า
ว่ามันมี feedback อย่างนี้ออกมา
พอประกาศชื่อว่าเป็นเรานะตอนนั้นน่ะ
ถ้าผมพูด ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะดีไหมนะครับพี่แต่ผมพูดตรงๆครับ ผมไม่ได้สนใจเลยครับ ผมไม่ได้สนใจเลยจริงๆครับว่าใครจะมองผมว่ายังไง เพราะผมรู้ว่าสิ่งที่ผมทำอยู่ ผมทำเพื่อใครแล้วผมเข้ามาตรงนี้ผมทำเพื่ออะไรนะครับผมอยากให้คนเขามีความสุขครับ ผมอยากให้ผู้กำกับเขาหายเหนื่อยผมอยากให้คนดูที่เขาเป็นแฟนละครของ Exact หรือว่าแฟนละครของทุกคนไม่ใช่เฉพาะแฟนคลับผมเขามีความสุขกับงานที่ผมทำนะครับดังนั้น ผมเข้าใจครับคนเราจะพิมพ์จะพูดจะคิดอะไรมันง่ายครับ แต่คนเราจะทำอะไรให้มันดีสักอย่างเนี่ย มันยากนะครับ
พอรู้แวบแรกเนี่ยพอรู้ว่าเอ้ยมีกระแสแบบนี้มาแวบแรกเราแบบปรึกษาใครหรือว่าบ่นกับใคร
ครับ ไม่เลยครับพี่สาบานให้ผมตายเลยครับผมไม่จำเป็นต้องปรึกษาใครเลยครับแล้วผมก็รู้สึก ผมเข้าใจครับผมเข้าใจว่ามันมีทั้งคนชอบและไม่ชอบอย่าว่าแต่ในโลกอินเทอร์เน็ตเลยครับพี่ ในที่ทำงาน คงมีทั้งคนที่ชอบเราแล้วก็ไม่ชอบเรา แต่ว่าเรารู้เนี่ยครับเรา ชอบเราหรือไม่ชอบเรามันไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปเกลียดหรือ ไปไม่ชอบพวกเขา ยังไงยังไงผมก็รักกับสิ่งที่ผมทำแล้วก็หวังดีกับคนที่เขาดูครับ
เรียกว่าไม่มีผลกระทบกับเราเลยใช่ไหมคะคำวิพากษ์วิจารณ์
ไม่ได้มีแม้แต่นิดเดียวเลยครับเพราะว่าผมรู้ครับ พูดง่ายนิดเดียวครับพี่คนเราพูดง่ายนิดเดียว แต่ว่าการที่เราจะทำอะไร เพื่อคนหลายๆคนไม่ง่ายหรอกครับยากอยู่แต่ว่า เราเต็มใจครับ
อย่างตอนนี้
แต่สำหรับโตโน่ยังรู้สึกว่ารางวัลนี้ยังมีคุณค่าสำหรับเรา
แน่นอนครับพี่รางวัลนี้มีคุณค่าแน่ๆครับ เพราะว่ารางวัลนี้มีมานานนะครับแล้วแต่ละคนที่เขาได้แต่ละคนที่เข้าชิงมา ก็มีแต่คนที่ มีความสามารถ การที่เราได้รางวัลนี้มามันเหนื่อยมากนะครับเรือนแพไม่ใช่ง่ายๆเลยผมไม่เคยมักง่ายกับสิ่งที่ผมได้รับแล้วก็ได้ทำเลยดังนั้นผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่ มีคนเขามองเห็นมีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยซึ่งนั่นเป็นเรื่องธรรมดาครับผม
ไม่ท้อใช่ไหมคะ
ไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมต้องท้อเลยครับพี่ครับ
พูดง่ายๆเหมือนรางวัลนี้
อาจจะเป็นเหมือนแรงผลักดัน
ให้ มันแรงผลักดันและให้กำลังใจกับทีมงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่เราคิด
แน่ใช่ครับเพราะว่า เราเหนื่อยมากครับกับเรื่องนี้แล้วเรือนแพก็ เป็นละครพีเรียดทำมาหลายครั้งแล้ว คนที่เคยเล่นก็มีแต่คนที่เก่งๆทั้งนั้นนะครับ แล้ว ผมดีใจมากครับที่ผมได้รับรางวัลนี้เพราะว่าผมเหนื่อยกับมันมากจริงๆแต่เรื่องของความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเป็นสิ่งที่คนจะคิดต่างกันได้ครับเป็นเรื่องธรรมดาครับ
แต่โตโน่อยากบอกอะไรสำหรับคนที่เขามอง
กับคนที่วิจารณ์เรามาอะไรเงี้ย
อยากบอกอะไรกับคนที่วิจารณ์ผมเหรอครับ
ในทั้งแง่ทั้งดีและไม่ดี
คือเราเต็มที่กับงานเนี้ยอยากบอกอะไรเขาว่า
ครับ ครับผมจะพยายามพัฒนาตัวเองนะครับ พวกคุณจะได้มีความสุขกับสิ่งที่ผมทำอยู่ครับ
เรากดดันไหมอ่ะเพราะว่ามันรองรางวัลการันตีแล้วในเรื่องหน้าต่อๆไป ต้องให้ดีกว่าเดิมหรือยังไงไหม
เต็มที่มากเต็มที่มากขึ้น
ถามว่ากดดันไหมไม่กดดันนะครับแต่ถามว่ามันเป็นแรงผลักดันที่อยากจะทำให้ผมทำสิ่งที่ดีๆไหมเป็นแรงผลักดันที่ดีมากๆเลยครับเพราะว่าเราเหนื่อยมากมากกับสิ่งที่เราทำ เหนื่อยจริงๆครับเรือนแพแต่ว่าพอมีคนเขามองเห็นเราก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็รู้สึกว่ามีพลังที่อยากจะสู้อยากจะทำมันต่อไปนะครับ
ค่ะ